สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอไซค์ สำหรับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่ผ่านมาครับผม คลิปนี้เป็นคลิป อ่า เป็นเบลอาร์ครับผม เบลอาร์หรือว่าเบลร้อยวายร้อยครับผม เครื่องเดียวกันครับ ตอนนี้ก็ ประกอบลูกสูบเสื้อสูบฝาสูบ เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เช็ค pulser coil ครับ ตัวนี้เขาเรียก pulser coil ครับผม แล้วก็ เช็คดูไฟครับ ไฟหัวเทียน มาเรียบร้อยครับผม หัวเทียนมาเสร็จเรียบร้อย ไฟหัวหัวเทียนก็เปลี่ยนใหม่แล้วครับ ก็มีไฟมาครับผม เหลือสตาร์ทครับผม เหลือสตาร์ทว่ามันจะติดหรือเปล่าครับผม แต่ว่า ไม่มีคาบูครับผม ตอนนี้คาบูไม่มีครับ คาบูมันเป็นคาบูมันมันเสียแล้วครับคาบูมันเสียแล้ว แต่ว่า ยังไม่ ได้ซื้อคาบูใหม่มาครับ แต่อยากได้ยินเสียงครับ อยากได้ยินเสียงว่ามันติดหรือเปล่าครับผม อยากได้ยินเสียงว่ามันติดไหม แต่ไม่มีคาบูครับ มีสวิตช์กุญแจด้วยนะครับมีสวิตช์กุญแจด้วย อันนี้เป็นเบลอาร์ครับผม มีคลัตช์มือด้วยครับ เป็นคลัตช์คลัตช์มือเป็นคลัตช์เทียมครับ คราวนี้ก็จะมา อยากได้ยินเสียงครับผมทำไงดี เดี๋ยวจะทำให้ดูครับผม คือ ผมอยากได้ยินเสียงว่า มันติดหรือเปล่าครับผม มันติดหรือยังครับ ประมาณนั้นครับ แต่ยาคาบูไม่มีครับ ผมก็มีวิธี ฟังเสียงมาก่อนครับ นี่ครับ นี่คือน้ำมันเบนซินครับ น้ำมันเบนซิน กรอกแล้วกรอกเข้าไปในนี้นะครับ กรอกเข้าไปใน อ่าเขาเรียกอะไร ลีดครับ ยะคอลีดครับผม ตัวที่ต่ออยู่นี่เป็นคาบูครับ แต่ว่าเทเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องเยอะครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ ข้ามมาครับ มาสตาร์ทดูเลยครับ ไม่ไม่เกี่ยวกับคันเร่งครับ ตอนนี้ ติดอย่างเดียวครับเอาฟังเสียงอย่างเดียว ยังไม่ติดครับต้องใส่น้ำใส่เยอะไปครับ นี่ครับ ติดแล้วครับ ก็แปลว่าเครื่องยนต์ติดครับผม แต่ว่ายังไม่มีคาบูครับ มันก็เลยยังนิ่งไม่ได้ ผ่อนไม่ได้ครับ ก็คือเวลา ถ้ามันติดก็คือมันจะ เร่งอย่างเดียวเลยครับ เพราะว่า เหมือนว่าเปิดคาบูเต็มที่ครับ เร่งคาบูเต็มที่ครับผม อีกทีครับ ไปครับ ตัดใหม่ครับ นี่ครับ สรุปแล้วก็คือ เครื่องติดแล้วครับผม เหลือแค่คาบูครับผม ก็จะไปหาซื้อคาบูมาครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับผม วันต่อไปก็จะไปซื้อคาบู มาใส่ แล้วก็จะอาจจะได้ขี่ครับผม คันเร่งก็มีนะครับ ถือกุญแจใช้ได้ครับ ใครที่อยากจะลองเหมือนผมก็ อ่า ไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับผม เวลาเราเอาน้ำมันกรอกเข้าไปครับ ถ้าเป็นสองจังหวะครับ อย่าลืมใส่น้ำออโต้ลูปผสมออโต้ลูปหรือว่าน้ำมันสองทีเข้าไปด้วยครับผม ให้มันมีควันอย่างอย่างเมื่อกี้ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผม ฝากติดตามรถคันนี้ด้วยครับ ว่าตอนเสร็จแล้วมันใส่คาบูเข้าไปแล้วมันจะขี่ได้ปกติแค่ไหนครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ